สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่น้องต้นข้าวนะคะ ก็มีเสื้อถักสวยๆมานำเสนออีกแล้วจ้า อุปกรณ์นะคะก็คือไหมพรม Eagle Knitting นะคะ แล้วก็เข็มโครเชต์ทิวลิปเบอร์ 5 นะคะ วิธีทำมาดูกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ขึ้นโซ่นะคะ 10 โซ่ค่ะ เมื่อครบ 10 โซ่แล้วนะคะ ก็ให้ถักเพิ่มอีก1นะคะ จากนั้นก็ทำคอทอนะคะ ลงหลักที่2นะคะ ทำคอทอทั้งหมด 10 หลักนะคะ เมื่อครบ 10 หลักแล้วนะคะ ก่อนขึ้นแถวถัดไปนะคะ ให้ถักโซ่1ครั้งนะคะ จากนั้นก็พลิกงานนะคะ มันจะมีที่ให้เกี่ยว2ที่นะคะ เราเกี่ยวช่องล่างสุดนะคะ แค่ห่วงเดียวนะคะ แล้วก็ทำคอทอค่ะ เกี่ยวห่วงล่างแค่อันเดียวนะคะ จนจบแถวนะคะ ทั้งหมดก็จะได้เหมือนเดิมค่ะ คอทอ 10 หลักค่ะ เขาจะมีที่ให้เกี่ยว2ที่นะคะ แต่เราเกี่ยวแค่ตัวล่างอันเดียวค่ะ เวลาทำแล้วมันจะเหมือนลูกระนาดนะคะ ค่ะ เมื่อครบ 10 หลักแล้วนะคะ ก่อนขึ้นแถวถัดไปก็คือต้องถักโซ่1ครั้งค่ะ พลิกงานนะคะ พลิกงาน แล้วก็เกี่ยวเอาห่วงล่างสุดนะคะ ค่ะ มันมีที่ให้เกี่ยว2ช่องนะคะ เราเกี่ยวอันข้างล่างนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ซ้ำไปซ้ำมานะคะ อันนี้จะ ตรงที่ถักนี่ก็คือจะเป็นตรงขอบเอวนะคะ ถักไปด้วยวัดไปด้วยนะคะ มันจะได้ขนาดที่พอดีอะค่ะ ถักไปได้สักพักหนึ่งถ้ามันยาวแบบ คิดว่ายาวแล้วค่ะ ก็เอาไป <coughs> วัดกับตัวเองดูอะค่ะ ว่าพอดีหรือยังค่ะ ค่ะ เมื่อจบแถวแล้วทุกครั้งนะคะ อย่าลืมถักโซ่เพิ่มก่อนขึ้นแถวใหม่นะคะ ก่อนพลิก กลับ มาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็แนะนำอีกนิดนึงนะคะ เวลาถักไปด้วยนะคะ แนะนำว่า ให้นับไปด้วยนะคะ จะได้ไม่หลงนะคะ มันจะได้ขนาดที่เท่ากันนะคะ ขอบเอวสามารถทำได้ยาวกว่านี้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของท่านผู้ชมเลยค่ะ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้ทำเป็นแนวทางนะคะ ค่ะ ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าความยาวเราจะแบบ พอดีกับขอบเอวเรานะคะ กับรอบเอวเราค่ะ ส่วนความยาวของรอบเอวน้องต้นข้าวนะคะ จะอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะคะ เผื่อนิดนึงนะคะ ประมาณ ไม่ต้องเผื่อเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะทำกระดุมนะคะ มันจะต้องทับกันนะคะ แนะนำว่าไม่ต้องเผื่อเยอะนะคะ เพราะว่าตัวขอบเอวตัวนี้มันจะยืดหยุ่นได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการเผื่อ รังดุมนะคะ เผื่อรังดุม ให้ถักคอทอ2หลักนะคะ แล้วก็โซ่2 ค่ะ โซ่2ค่ะ จากนั้นก็ ถักตรงช่องที่3นะคะ 1 1 2 3ถักตรงช่องที่3นะคะ คอทอ2หลักนะคะ ค่ะ แล้วก็โซ่2อันนี้มาโดนไหมตรงรอยต่อไหมพอดี ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หลักที่3ค่ะคอทออีก2หลัก ก็เป็นอันจบแถวพอดีนะคะ ค่ะ จากนั้นขึ้นโซ่1นะคะ อันนี้จะไม่ใช่คอทอนะคะจะดึงห่วง เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> ค่ะ จะดึงห่วงลอดห่วงมาเลยอะค่ะ ใช่ เหมือนกับเลื่อนห่วงอะค่ะวิธีถักเหมือนวิธีเลื่อนห่วง นะคะตัวนี้มันจะได้แบบไม่หนามากอะค่ะ ทำให้แบบว่าอะไรนะรังดุมเราอะค่ะแบบ ดูหนาขึ้นมานิดนึงอะค่ะ บางทีมุมกล้องก็จะไม่ได้นะคะเพราะว่าย้าย ขายของด้วยย้ายที่ด้วย สลับกัน มันไม่มีที่ทำเป็นหลักเป็นแหล่ง <laughs> มุมกล้องมันก็เลยจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ <coughs> เมื่อจบแล้วนะคะก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ตัดได้เราได้เลย ตัดได้เก็บได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อได้ขนาดแล้ว วิธีเก็บก็ใช้เข็มแนะนำให้ใช้เข็มมันจะเนียนนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความถนัดของแต่ละคนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเอา เข็มเก็บได้นี่แบบเนียนนะคะมองไม่ค่อยเห็น ส่วนเข็มนี่ก็คือต้องหาแบบ ที่ ก้นเข็มเขารูใหญ่ๆหน่อยนะคะ ค่ะอันนี้คือวิธีเก็บได้นะคะ ทุกช่วงทุกตอนที่ถ้าเก็บได้ก็เก็บวิธีนี้ได้เลยนะคะ อันนั้นจะเป็นรังดุม เห็นไหมคะ เมื่อได้ขอบเอวเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็จะมาขึ้นตัวเสื้อนะคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการขึ้นตัวเสื้อนะคะ โซ่1นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงลงไปที่หลักเดิมนะคะ มันจะมี3ห่วง แล้วก็เกี่ยวไหมรวบหมดทั้งหมดเลย <coughs> ค่ะ แล้วก็ทุกหลักก็คือพันเข็ม1ครั้ง นะคะ ทำเหมือนตามในคลิปเลยนะคะ พันหัวเข็มทุกครั้งนะคะ ทั้งหมดจะมีทั้งหมด3หัวนะคะ3ห่วง แล้วก็รวบเก็บนะคะ พันหัวเข็มตรงทุกครั้งแล้วก็แทงลงไปนะคะ ค่ะ ทำจนจบแถวเลยนะคะ อันนี้จะเป็นการลดห่วงนะคะ เป็นการลดห่วง เมื่อถักไปแล้วได้ประมาณ2แถวนะคะ เราจะทำการลดห่วงนะคะ อันนี้จะลด2หลักนะคะ ค่ะ ก่อนขึ้นหลักถัดไปก็โซ่1ครั้งพลิกงานกลับนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แบบบางที มันหลุดเฟรมไปนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน เพราะว่าตอนทำบางทีมองลอดกล้องอะค่ะ ลอดมือถือ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ หากมีคนสนใจมากนะคะ วิธีถักเสื้อตัวนี้นะคะ อาจจะลงคลิปแก้ตัวใหม่นะคะ เพราะว่า มองดูแล้วแบบ มีตำหนิหลายจุดมากอะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ทำการลดห่วงให้ดูอะค่ะ สำหรับหลักการลดห่วงนะคะ ถ้ารู้สึกว่าลดแค่2ห่วง แค่2หลักมันช้านะคะ มันไม่เป็นเส้นเฉียงมากนะคะ คุณแม่น้องต้นข้าว ก็เริ่ม ลดห่วง เพิ่มห่วงเป็น3ห่วงนะคะ ลด3หลักรวบเดียวเลยอะค่ะ ค่ะ ถ้าลด2ห่วงแล้วมันเหมือนมันเฉียงนิดเดียวอะค่ะ มันไม่ได้เฉียงเยอะ ค่ะ เราก็ทำการลดห่วงไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนแบบว่าได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะของเสื้อนะคะ คือแพทเทิร์นนี้มันจะไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เมื่อได้ความยาวแบบที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการถักสายคล้องคอนะคะ ความยาว ก็ถักไปด้วยวัดขนาดไปด้วยนะคะ ส่วนของน้องต้นข้าวนี่คุณแม่ทำให้น้องอยู่ที่150โซ่นะคะ ก็อันดับแรกก็ถักโซ่ขึ้นไปเลยที่150นะคะ เมื่อได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อไปก็เพิ่มโซ่1นะคะ จากนั้นก็แทงลงไปตรงที่ หลักที่2นะคะ แล้วก็ดึงเลยค่ะ รวบห่วงเลยค่ะ แล้วก็ทำหลักต่อๆไปเหมือนกันนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ ถักเลื่อนห่วง จนจบแถวเลยนะคะ จนจบเส้นเลยค่ะ เมื่อได้สายแล้วนะคะ แล้วก็ได้ขนาดของตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็ทำการ ร้อยเชือกนะคะ เพื่อจะ ทำการ ทำสายคล้องคอนะคะ ค่ะ เมื่อได้สายคล้องคอเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการเย็บกระดุมนะคะ ใช้กระดุม2เม็ดนะคะ เพราะว่าเราทำรังดุมไว้2จุด อันนี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำการรับชม ขอบคุณค่ะ